ทำไมถึงชื่อว่า Stoptime Glamping ครับพี่เต้
ก็คืออยากบอกงี้ครับว่า คือเราก็คิดอะไรไม่ออกเนาะ เราก็เลยอยากแบบ
ครับ
เออ อยากให้แบบการหยุดเวลาของที่ทุกคนมาพักที่เนี่ย
ครับ
เอ่อ เหมือนแบบเป็นการหยุดเวลา
คือหยุดเวลาแห่งความสุขไว้ที่นี่ใช่ไหมครับผม
ของลูกค้า ใช่ใช่ครับ ก็อยากให้แบบว่าเรื่องที่มันเครียด ๆ ในกรุงเทพ หรือว่าเรื่องที่เครียด ที่ เอ่อ ในชีวิตเราเนี่ย ก็คือทิ้งไว้ที่อื่น
ครับผม
แล้วก็มาหยุดเวลาในเรื่องของการพักผ่อนมาที่นี่
อา
อะไรอย่างเงี้ยครับส่วน
ครับ
Glamping เนาะ Glamping ก็คือการพักผ่อนบรรยากาศตามธรรมชาติ อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ก็ ก็เลยนำสองคำนี้มารวมกันเป็น StoptimeGlamping ของเรานะครับ
อา มาหยุดเวลากับธรรมชาติที่นี่นะครับผม กับ
ใช่ครับ
StoptimeGlamping แล้วจุดเริ่มต้นในการสร้างที่นี่ล่ะครับพี่
จุดเริ่มต้นเหรอ ก็จริง ๆ แล้วเราก็คนกรุงเทพเนาะ
ครับ
เราก็หาที่ ตอนแรกอาจจะทำเป็นบ้านพักตากอากาศไว้ ก็อาจจะแบบมาเที่ยวกัน หรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ครับผม
แต่พอดีก็คุยกับครอบครัวไปคุยอะไรกันมา อย่างเงี้ย ก็ เออ เริ่มค่อย ๆ ปรับ
ครับ
ปรับมาแล้วก็กลายเป็น StoptimeGlamping อย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
อ่า ก็คืออยากคือเราก็อยากคิดเนาะว่าแบบว่า
ครับผม
เออ อยากให้ทุกคนเนี่ยมาเที่ยวที่นี่ อะไรอย่างงี้ด้วย
อา ครับผมคือ
ประมาณนี้ครับ
คือเริ่มต้นจากที่เราชอบก่อน
ใช่ๆ
แล้วแบบอยากให้คนอื่นที่เหมือนกับอาจจะเหนื่อยการทำงานอยากชาร์จแบตชาร์จพลังได้มาชาร์จพลัง่เหมือนที่เราได้รับพลังบวกจากที่นี่ใช่ไหมพี่
ๆ ใช ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ครับ
ก็อยากให้เหมือนสิ่งที่เราได้รับอะ เราก็อยากส่งต่อให้กับคนอื่น กับลูกค้า
ครับผม
กับเพื่อน กับคนในครอบครัว อะไรอย่างเงี้ยครับ ประมาณนี้
ครับ แล้วต่อมาคือคอนเซปต์ในการตกแต่งที่นี่ล่ะครับ
คอนเซปต์ที่นี่เหรอ เราจะแต่งประมาณสไตล์แบบ เอ่อ minimal
ครับ
cozy ประมาณเนี้ย ก็คือแบบอยากให้แบบธรรมชาติ ธรรมชาติ ไม่แบบ ไม่ฉูดฉาด ไม่หวือหวา ไม่อะไรอย่างเงี้ย อยากแบบเน้นธรรมชาติมากที่สุด เพราะว่า
ครับผม
รอบ ๆ ตัวเราเนาะ ก็เป็นแต่ภูเขา เป็นแต่ป่า
ใช่
อะไรอย่างเงี้ยครับก็
ตรงนี้เหมือนเป็นหุบเขาลงมาไหมครับพี่ แล้วก็ห้อมล้อมด้วยแบบต้นไม้ล้อมรอบ
ประมาณนั้นครับ
แต่มีฝั่งนี้ที่เราสามารถแบบสามารถเห็นวิวด้านล่างได้ได้เต็มที่เลย
ประมาณนั้น ใช่ ๆ ถูกต้องครับ ก็ฝั่งถ้าเป็นห้อง ก็เราก็จะเห็นในเรื่องของตัวเมืองของปากช่องเนาะ
อา
เพราะที่เนี่ยคือเมืองปากช่องเนาะ
ครับผม
ตำบลปากช่องครับผม
อ๋อนี่คือข้ามมาฝั่งปากช่องแล้วถูกไหม
ใช่ ที่นี่ปากช่องครับ
ทั้งหมดกี่ห้องอะครับ
เราทำเอาไว้นี่ก็จะมีทั้งหมด แปด ห้อง ห้องคู่เนี่ยมีอยู่ เจ็ด ห้องนะครับ แล้วก็จะมีห้องครอบครัวก็จะใหญ่ ใหญ่กว่า จะมีกิจกรรมเนาะ ก็เป็นรถ เอ ที วี ให้เช่าขับได้นะครับ
ครับ
แล้วก็เราจะมีกิจกรรมคือเป็นหนังกลางแปลง เวลากินข้าวอย่างเงี้ยเนาะ เราจะมีหนังเป็นหนังฉายหนังกลางแปลงให้ลูกค้าดูอะไรประมาณนี้ครับ
อืม
ก็เดี๋ยวเราจะพามาดูห้องเบอร์หนึ่งเนาะ ห้องเนี้ยเขาเรียกว่าห้องสไตล์ minimal cloud ที่เราเรียกว่า minimal cloud นะครับผม
โอเคครับผม
เดี๋ยวเรียนเชิญเลยนะครับ
ได้เลย อา ห้องนี้เข้ามาปั๊บก็จะเป็น โอ้โฮ วิวตรงเนี้ย ผมว่าแบบสบายตาเลย เพราะมันวิวต้นไม้เขียวชอุ่มเลยครับ
ใช่ครับ แล้วก็คือต้นไม้นี่เนาะ ก็คือช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนเนาะ
ครับ
มันก็เลยเขียวเป็นพิเศษด้วย
อืม
นะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกเนาะ ตรงนี้ก็เป็นวิวเขา
อาครับผม
นะฮะ ตรงนั้นก็วิวเมือง
ครับ
นะครับผมประมาณนี้
ตรงนี้ก็จะมีลมพัดเย็นตลอดทั้งวันเลยไหมครับ
ก็ทั้งวันนะ
ถ้างั้นรบกวนพี่เต้แนะนำห้องพักให้หน่อยครับ
โอเคได้ครับ ห้องพักของเราเนาะก็เราจะมีเตียงเนาะเพราะอย่างอย่างที่บอกไปเนาะว่าเราอ่ะไม่ได้ต้องการให้ใช้ชีวิตอยู่ในห้อง
ครับ
เราต้องการให้ทำกิจกรรมเนาะ
ครับ
ก็เมื่อถึงเวลาเนี่ยก็จะมีเตียงพักเนาะเตียงเนี่ยก็ห้าฟุตที่ที่ทำไว้ห้าฟุตเนาะมีเครื่องปรับอากาศรองรับให้อยู่แล้วนะครับ
ครับผม ครับ
มีลำโพงบลูทูธนะครับ มีกาแฟดริป
อา มีเครื่องบดกาแฟให้ด้วย
ใช่ถูกต้องครับผม
อา
มีการน้ำร้อนมีทุกอย่างเตรียมพร้อมให้นะครับ
ครับผม
ถ้าขาดเหลืออะไรก็แจ้งทางเราได้
ครับ
นะครับ ทางเราก็ยินดีบริการทุกท่านนะครับ ทีนี้เราก็ไปดูทางโซนของห้องอาบน้ำแล้วกันเนาะ
โอเคครับ ต้องบอกว่าอันเนี้ยเป็นการ glamping นะครับ แต่มีห้องน้ำในตัวนะครับผม
ใช่ครับ
ใช่
ก็ตามยุคตามสมัยเนาะคือห้องน้ำเนี่ยเราก็เน้นธรรมชาติ
ครับ
นะครับ ก็แต่ว่าเราก็มีความเป็นส่วนตัวเนาะเราก็ยังมีม่านนะครับ ที่ไม่มีใครมายุ่งกับเราได้ครับผม
เราสามารถอาบน้ำแล้วก็
ใช่
มองวิวธรรมชาติได้นะครับ เพราะว่ามุมตรงเนี้ยตรงห้องอาบน้ำเนี่ยคือจะหันหน้าออกที่ไปทางป่าพอดี เรียกว่าเป็นเป็นป่าที่เขียวชอุ่มแล้วกันนะครับเนาะ
อือฮึ ใช่ครับ
ซึ่งจะไม่มีใครมองตรงมาแล้วเห็นห้องน้ำเราแน่นอน จะค่อนข้างมีความเป็นส่วนตัวสูงเลย แต่สำหรับใครที่อยากถ่ายรูปสวยๆเนาะแบบวิวอ่างอาบน้ำแล้วเป็นมุมธรรมชาติสวยๆนี่เราสามารถแบบถ่ายรูปมาแล้วก็นั่งตรงอ่างอาบน้ำได้แล้วด้านหลังเป็น background เขียวชอุ่มนี้ก็ได้เหมือนกัน เป็นภาพที่แบบสวยงามไม่แพ้กันเลย แล้วราคาล่ะครับคุณเต้ห้องนี้
ราคานะครับห้องนี้เนี่ยเราอ่ะเริ่มต้นนะครับวันธรรมดาเนาะ
ครับ
ก็จะอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับแต่ถ้าเป็นศุกร์เสาร์หรือว่าวันหยุดยาวนะอยู่นักขัตฤกษ์อะไรพวกเนี้ย
ครับผม ครับ
เราก็จะคิด สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท
ครับผม
นะครับผม
ราคานี้คือมีอาหารเช้าด้วยถูกไหมครับ
มีอาหารเช้าด้วยครับ
สำหรับผู้เข้าพักสองท่านนะครับ ราคานี้
สองขั้นใช่ครับ
ครับผม แล้วเดี๋ยวมีห้องต่อไปที่เขาบอกว่าห้องเนี้ยตั้งใจทำมากเพราะเป็นห้องที่เรียกได้ว่าเจ๋งที่สุดที่นี่เลย
ใช่ครับ
ไปต่อเลยไหมพี่
โอเคครับผมไปหลังนี้เนาะก็เราให้ชื่อเขาว่า
ครับผม
Minimal Glass A-Frame
ครับผม
ที่มีคำว่า glass เพราะว่ามันทำมาจากกระจกข้างหลัง ตรงนี้ก็ถามว่าร้อนไหมหรอ ก็เรามีผ้าอย่างดีกันไว้กันความร้อนเอาไว้นะครับแล้วก็เครื่องปรับอากาศด้านในด้วย
ครับ
ห้องนี้นะครับก็จะเหมือนห้องอื่นๆเนาะที่เราจะมีอ่าง
อ่างอาบน้ำให้
แต่ว่าก็จะตื่นเต้นนิดหน่อยเพราะว่าวิวก็จะอยู่หน้าห้องเลย
ครับผม
นะครับผมก็อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเนาะเพราะลูกค้าบางคนก็ชอบ
ครับ
เพราะว่าวิวเขาได้ทั้งภูเขาทั้งลูก
อา ใช่แต่ถ้าใครอยากได้ความเป็นส่วนตัวนะครับ
นะครับผม
เขาก็จะมีม่านให้นะครับ
ใช่ครับผมห้องเรานะครับก็ตกแต่งด้วยกระจกอย่างที่บอกไปนะครับก็เราก็จะมีในเรื่องของผ้าม่านที่กันในเรื่องของความร้อนอยู่แล้วนะครับแล้วก็เตียงเหมือนทุกห้องเพราะว่ามันเป็นที่พักกันเนาะ
ครับ
ทีนี้เราก็จะมีห้องน้ำส่วนตัวอยู่ข้างในด้วยถ้าใครไม่สะดวกในเรื่องของการแช่หรือใครไม่ชอบแช่อะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถเข้าห้องน้ำข้างในตามปกติอาบน้ำได้ตามปกตินะครับผม
อืม
ลำโพงบลูทูธมีให้นะครับ
ครับ
กาแฟมีให้อยู่แล้ว สามารถ
ครับผม
ได้เลยนะครับผม แล้วก็ snack bar ต่างๆก็ได้เลยนะครับผม
ครับ แต่มีชั้นล่างด้วยใช่ไหมครับที่ห้องนี้
ชั้นล่างมีด้วยครับ เพราะว่าห้องนี้เป็นห้องไฮไลท์ของเรานะครับ ยังไงก็เดี๋ยวให้คุณแชมป์กับผมพาไปดูเลยแล้วกันเนาะ
อา นำได้เลยครับ
โอเคครับ ก็อันนี้เป็นบรรยากาศชั้นล่างเนาะของห้องนะครับ
ครับผม
ถ้าลูกค้ามาพักเนาะเขาก็จะมีอาหารเช้าเนี่ย
ครับ
มาเสิร์ฟให้ตรงนี้
อ๋อ
นะครับ ก็สามารถลงมากินตรงนี้ได้
ครับผม
นะครับ ก็อาหารเช้าเนี่ยถ้าตามยุคตามสมัยเนาะเราก็สามารถที่จะเล่นน้ำตรงนี้ได้แช่น้ำได้อะไรได้นะครับ
ครับ
แล้วเราก็ยังมีผ้าม่าน ถ้าใครไม่ชอบเปิดเนาะเราก็ยังสามารถที่จะปิดผ้าม่าน
นี่
นะครับ
ฟึบ อา แบบนี้นะครับ
<laughs>
ไม่ต้องกลัวปลิว เพราะว่าเขา
ใช่ใช่ใช่
มีสายสลิงยึดด้านล่างแล้ว
นะครับ ก็เราก็ทำอย่างอย่างที่บอกตั้งแต่ต้นนะครับ ว่าเราเพื่อเพราะว่าเราเคยไปเที่ยวแล้วเราชอบแล้วเราอยากอยากให้คนอื่นชอบเหมือนที่เราชอบบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ แล้วราคาล่ะครับพี่เต้
โอเคครับ ก็อย่างห้องนี้เนาะอย่างที่บอกว่ามันเป็นห้องหนึ่งเดียวของเราเนาะเราอะตั้งตั้งราคาไว้นะครับ ก็คือวันธรรมดาเนี่ย สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบ นะครับ
ครับผม
แล้วก็ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยเราจะตั้งอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบ
ครับผม
นะครับผมก็ถามว่าราคานี้ก็คือรวมอาหารเช้าหมดทุกห้องเช่นกันครับผมประมาณนี้
ครับ อืม ถ้างั้น รบกวนพี่เต้ฝากอะไรถึงแฟนๆไทยนิยมพักแรมหน่อยครับ
ก็เอ่อผมก็อยากเชิญชวนเนาะใครที่อยากมาพักผ่อนหย่อนใจสไตล์ภูเขาสไตล์มินิมอลนะครับ มีกิจกรรม เอ ที วี ให้ขับนะครับ มากับเพื่อนฝูงมากับครอบครัวหรือมากับคนรักนะครับ ก็ยินดีนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนให้มาเที่ยวกันที่ StoptimeGlamping ของเรานะครับ
แต่ยังไม่หมดเท่านี้นะครับผม ผมจะบอกว่าเจ้าของที่นี่เขาใจดีมาก เขามีส่วนลดให้ด้วยสำหรับใครที่ดูรายการไทยนิยมพักแรมนะครับ แล้วมาพักที่นี่นะ เขามีส่วนลดให้ถึง
ผมให้ ห้าร้อย บาท ถ้าใครอยากจะมาก็แจ้งมาเลย ติดต่อมาทาง
ผม
Facebook ก็ได้นะครับ
ห้าร้อย บาทนะครับทุกคนสำหรับแฟนๆไทยนิยมพักแรมนะครับ ขอบคุณพี่เต้มากครับผมขอบคุณครับ
ได้ครับ สวัสดีครับ